นี่บักเขือครับผม กะปิครับผมกระเทียมข่าครับผมไข่ใบกูดครับผม เนื้อหมูครับผม ผักตูลาครับผม อากาศครับ สวัสดีครับผมวันนี้หญิงเอลงครัวครับผมจะมาเฮ็ด แกงอ่อมหมูครับผมให้กินครับผมตอนนี้กำลังเตรียมของเตรียมยังครับผมติดตามชมต่อไปครับ ครับผมเครื่องเขาก็มีบักเขือครับผมบักเขือเทศครับผม กะปิครับผมกระเทียมข่าครับผมตะไคร้ใบมะกรูดครับผม หมูครับผมหั่นไว้เรียบร้อยครับผม ผักอีตูลาวครับ ผักกวางตุ้งครับผมผักกาดกวางตุ้งครับ ครับผมเครื่องเขาครับผม ตำเลยครับอันนี้ครับ ครับผมเครื่องเขาครับผม ใส่หมูเลยครับผม ลงต่อเลยครับผม เขือเทศครับผมไว้ลงไปเลยครับผม ขัวเลยครับผมคนๆครับผม ให้หมูมันสุกครับผม ให้บักเขือเทศมันเปื่อยครับผม ครับผม เนื้อเขาก็เริ่มได้ที่แล้วครับผม เดี๋ยวมาผักลงครับผม ผักกาดกวางตุ้งครับผม ลงเลยครับ หัวอีกครับผมคนๆก็ครับผมโคเล่โคเล่ครับผม มันเข้ากันครับผมให้ผักมันสุก ผักเขาก็ยุบแล้วครับผมเดี๋ยว น้ำลงครับผมเอาน้ำใส่ครับ รอให้น้ำเดือดครับผมเดี๋ยวเราปรุงกันครับผม ผงนัวครับหนึ่งช้อนสองช้อนครับผม ที่เด็ดมาแล้วครับผม น้ำปลาร้าครับผม หนึ่งทัพพี ครับผมทัพพีเดียวกันครับผม จับมันเค็ม พริกไทยครับผม ผักอีตูลาครับลงเลยครับผม รอให้ผักมันไปตัวร้านอยู่ครับผม ครับผมผักของเขาก็ยุบเรียบครับผมเสร็จไปเนี่ย
เสร็จแล้ว
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม อ่อมหมูครับผมสูตรยิงเอครับผม มาซิมกันครับผมอ่อมหมูครับผมสูตรยิงเอครับผม ครับพี่ได้ครับผมโอ้หอนๆเลยครับ ร้อนครับผมน้ำจิตลวกลิ้นครับ อ๋อ ครับผมสุดยอดครับผมคักขนาดครับ